เดี๋ยวเวลากราบได้นะคะคาดว่าทุกท่านคง สู่พิธีการค่ะ พี่เอกเชิญตรงนี้ค่ะ ยิ้มกว้างๆค่ะห้ามยิ้มแย่ๆนะคะ
ต่างๆพวกเราผมก็คิดว่าพวกเรามีกำลังใจอยู่เต็มที่อยู่แล้วที่ที่จะไปทั้งหมดนะครับเพราะว่า ท่าน ตั้งใจไปแล้วก็อยากให้ความมั่นใจว่าไอ้กำลังใจเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยที่ลพบุรีก็ หัวทั้งหัวหน้าทีมแล้วก็ทีมทุกคนถ้ามีประเด็นปัญหาหรืออะไรก็ต่างเนี่ยทางจังหวัดยินดี support เต็มที่นะครับ
ใส่เลยค่ะพี่เอก อ๋อค่ะ ให้ท่านสจใส่ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเสื้อสามารถ ใส่แล้วจะมีพลังวิเศษพร้อมกำลังใจวิเศษพร้อมด้วยพระพุทธรูปนะคะ ไพศาลยครุของสสจลพบุรีเป็นพระที่ ท่านดูแลเกี่ยวกับเรื่อง
แล้วก็ตามด้วยน้องสุกัญญานะครับ
เย้โอเค
รู้สึกอย่างไรที่ไปทำงานครั้งนี้ครับ
ภูมิใจครับที่มีโอกาสได้ไป
อ่าล่ะคะกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
แล้วครอบครัวทางบ้านทำไงแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้เวลาเอาเลิกเอาชัยจะใกล้เก้าโมงเก้านาทีแล้วนะคะ
โอเค
เชิญพี่เอกค่ะปรบมือให้กำลังใจค่ะส่งทีมโอเคอุ้ยสวยงามมาก ที่เราเฟซบุ๊กไลฟ์หมดเลยนะคะ อ่ะเอ๊ ขอร่วมส่งพลังแรงใจนะคะ กลับมาวันที่สิบสามนะคะแล้วเจอกัน แล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมที่พัก
รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่ามันเป็น เราเป็นข้าราชการเนาะ เอ่อเหมือนเราได้ ปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างเต็มกำลังความสามารถ แล้วก็เป็นโอกาสโอกาสที่เราจะได้ไปไปช่วยเหลือ ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่สมุทรสาครแต่ก็ประเทศไทยเนาะลูกของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า
กลัวไหมคะ
ไม่กลัว
อยากฝากอะไรกับคนพี่น้องชาวลพบุรีมั้งคะ
คือก็อยากให้ทุกคน เอ่อ ป้องกันตัวเอง เนาะช่วยกัน อันไหนที่เป็นมาตรการที่จะช่วยกันได้ก็ช่วยกันจะได้ไม่ต้องเพิ่มเพิ่มคนที่ติดเชื้อมากขึ้น
ขอบคุณค่ะ